กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คนล่าแค้น บทประพันธ์โดย ใบลานสีแดง กราบขอบพระคุณท่านผู้เขียนเป็นอย่างมากที่อนุญาตให้เผยแผ่เรื่องราวดีๆนะคะ ก่อนจะไปรับฟัง ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะท่ามกลางผู้คนที่ห้อมล้อมมากมาย ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ชม ชายสองคนกลางห้องส่งกำลังพูดคุยกันอย่างแผ่วเบา พิธีกรหนุ่มหัวเราะหลังจากพูดไปไม่กี่ประโยค เพื่อลดความประหม่าของชายอีกคน แต่นั่นดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลเท่าไหร่นัก เพราะอีกฝ่ายออกอาการตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากสารวนกันอยู่พักใหญ่ทีมงานส่งเสียงนัดคิวจนเป็นที่เรียบร้อย แสงจากสปอตไลท์ยิ่งสวนทางกับไฟดวงอื่นที่กำลังลดลง ขับเน้นให้ทั้งสองดูเด่นยิ่งกว่าเดิม สตาฟในเสื้อยืดคอกลมสีดำ บนหัวสวมหูฟัง ตะโกนขึ้นเป็นสัญญาณ พร้อมกับฟันมือลงกับพื้น เวลาถูกนับถอยหลังอย่างรวดเร็ว สาม สอง หนึ่งสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการจับมาคุย รายการที่เราจะนำคนเด่นคนดัง คนในกระแสจะมาสัมภาษณ์พูดคุยกันแบบสดๆ ถกประเด็นร้อนกันนะครับ วันนี้เราเกาะติดกับเรื่องราวที่เป็น Talk of the Town ไปเมื่อสองวันก่อนนะครับ หลังจากมีหนุ่มคนหนึ่งปล่อยคลิปการไล่ผีปอบ ซึ่งผมขอเท้าความสักเล็กน้อยนะครับว่าผีปอบเนี่ยเป็นความเชื่อทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานแล้วนะครับ โดยลักษณะเด่นๆเลยของพวกเขาก็คือ เป็นวิญญาณร้ายคอยมาสิงร่างเหยื่อ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่ถูกสิงจะมีอาการอยากของดิบ กินของสด เช่นเนื้อหมู เครื่องใน หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่มีชีวิตเป็นๆ ไก่ หมู วัว ควาย เหล่านี้ซึ่งเคยมีเรื่องเล่าว่า สัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน อาจจะถูกปอบกินกันแบบยกคอกยกเล้าเลยก็มีนะครับ แล้วหลังจากที่มันอาศัยสิงร่างชาวบ้าน พอใช้ร่างเหยื่อไประยะเวลาหนึ่ง ถ้าหากไม่สามารถขับไล่ปอบออกจากร่างเหยื่อไปได้ทันนะครับ เหยื่อก็จะเสียชีวิตลงพร้อมกับเครื่องในตับไตไส้พุงก็จะหายไปจากท้องด้วยนี่ก็เป็นประวัติย่อๆของผีไทยที่เราเรียกกันว่า ปอบนะครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันอย่างใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้ครับ คนที่เรียกได้ว่าเผชิญปอบแบบซึ่งซึ่งหน้า ระยะตาต่อตากันเลยทีเดียว ขอต้อนรับคุณเกษมโพยิ้ม หรือเรียกสั้นๆว่าคุณน้อย ผู้เป็นเจ้าของคลิปได้เลยครับผม เสียงปรบมือดังทั่วไปทั้งห้องส่ง ก่อนชายตรงข้ามกับพิธีกรยกมือไหว้ไปรอบๆอย่างประหม่า รอยยิ้มประดับประเดิดทำให้ผู้ชมทั้งหลายอดยิ้มออกมาอย่างเอ็นดูไม่ได้ ก่อนที่เราจะทำการคุยถึงเรื่องนี้ คุณน้อยยืนยันกับพวกเราหน่อยได้ไหมครับว่า ภาพที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ไม่ได้เตรียมกันเอาไว้ก่อน เพื่อสร้างเรื่องให้เป็นข่าวดัง พิธีกรถามจนน้อยต้องยิ้มให้ เป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าไม่เชื่อถามคนที่อยู่ในวันนั้นได้ทุกคนครับ คุณน้อยช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ พิธีกรยิงคำถามพร้อมกับรอยยิ้มอย่างมืออาชีพ เอ่อ ครับ คือที่เราเห็นในคลิปเนี่ย จะเห็นเป็นป้าของผมที่นอนอยู่ครับในตอนแรก แล้วที่เห็นคนที่ใส่ชุดขาวนั่น เป็นหมอผีหรือแถวบ้านผมเรียกหมอธรรม ที่เราเชิญมารักษาอาการของป้าครับ น้อยชี้แจงผู้คนในคลิปที่กำลังถูกเล่นอยู่ในจอด้านหลัง คือป้าของผมแกก็นอนป่วยอยู่เฉยๆมาหลายเดือนแล้วครับ แล้วเนี่ยครับตามคลิป พอเราเอาแกมารักษา ตอนแรกแกก็ไม่มีแรงเหมือนคนป่วยธรรมดานี่แหละครับ แต่พอเห็นหมอแล้ว แกก็ตาขวางใส่ ถามอะไรก็ไม่ตอบ หลังจากนั้นก็เป็นภาพคลิปเล่นยาวไปจนจบ ซึ่งกินเวลาประมาณห้านาที ในคลิปนั้นเป็นบ้านไม้ตามชนบททั่วไป มีชายกลางคนซึ่งเป็นหมอผีในชุดขาว ซึ่งกำลังทำพิธีสวดตามหลักความเชื่อ จากนั้นก็เห็นคนป่วยกระโดดลุกขึ้นนั่งยองๆมองไปทางเด็ก แล้วก็ร้องอย่างเจ็บปวด จากนั้นก็มีชาวบ้านกรูกันเข้าไปกดตัวเอาไว้ ก่อนจะวุ่นวายกันไปมา ซึ่งตอนนี้ได้ยินเพียงเสียงเท่านั้นเพราะกล้องถูกบัง เมื่อเห็นว่าท่าไม่ดี หมอผีได้เอี้ยวตัวไปหยิบมีดหมอ เพื่อจะทำพิธีกรรมจากด้านข้าง โดยไม่ทันระวัง พริบตานั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น คนป่วยผมกระเซิงก็กรีดร้องแสบแก้วหู กระโดดโถมร่างใส่หมอผีที่อยู่ห่างไม่ไกล ชายชุดขาวถูกจับกดไว้ด้านล่าง แม้พยายามดิ้นรนก็ไม่เป็นผล จากใบหน้าซีดเซียวตอนแรก แม้จะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็มีบางจังหวะที่เหลี่ยมหน้านั้นรับเข้ากับมุมกล้อง มันทำให้คนที่ได้ดูสยิวกายไปตามๆกัน เพราะหน้าของคนป่วยเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ดวงตาทั้งสองข้างนั้นแดงก่ำโปนโตจนแทบถลนออกมานอกเบ้า ลิ้นยาวที่ลากเลื้อยราวอสรพิษชวัดเฉวียนไปมาในอากาศ เสียงหวีดนั้นพูดอะไรออกมา แต่ฟังลำบากจนจับใจความได้ยากเต็มทน ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างวงแตกกระจายออกไปรอบด้าน ไม่เว้นแม้แต่ตัวลูกศิษย์เองเช่นกัน ร่างของคนที่ถูกอ้างว่าเป็นปอบกดทับชายชุดขาวเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ภาพยิ่งดูลำบากมาก เพราะผู้ถ่ายเวียงกล้องไปมาด้วยความตกใจ ก่อนจะถอยออกมาระยะหนึ่ง ถึงทำการถ่ายต่อ เสียงกรีดร้องโวยวายจากผู้คนในคลิปดังอย่างต่อเนื่อง ป้าของน้อยหันมาแสยะยิ้มอย่างน่าขนลุก พร้อมกับหันไปใช้มือผอมเกร็งกดไปที่ลำคอของหมอผีอีกครั้ง ในจังหวะที่ทุกคนกำลังจนปัญญา ป้าของน้อยกลับหยุดชะงัก หันกลับมาทางกล้อง พูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่สามารถได้ยินได้ เนื่องจากหลายคนพากันโวยวายจนฟังไม่ได้ศัพท์ แล้วก็มีเงาร่างหนึ่ง พุ่งทะยานมาจากด้านหลังของกล้องอย่างรวดเร็ว กระแทกร่างป้าของน้อย กระเด็นเข้าไปชนโต๊ะหมู่ด้านในจนข้าวของกระจัดกระจาย ผู้คนตกใจแตกฮือออกรอบด้าน ตอนนี้กลับมองไม่ค่อยชัด เพราะคนมากมายยืนบังน้อยเอาไว้ อีกทั้งมุมกล้องที่เอียงกระเทเร่ เพราะผู้ถ่ายตกใจจนไม่อาจถือกล้องเอาไว้ได้มั่น ภาพสุดท้ายของคลิปคือ เห็นผู้คนประคองร่างของหมอผีออกไปด้านข้าง แล้วคลิปก็จบลงแค่นั้น ฮึม ดุเดือดมากเลยนะครับ แล้วหลังจากเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรอครับ พิธีกรสุดหล่อรีบซักอย่างตื่นเต้นด้วยอาการอยากรู้ น้อยสูดลมหายใจเข้าไปอึกหนึ่ง ก่อนเล่าออกมา คือตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยพวกเราไว้ครับ คนที่เข้ามาทีหลังในคลิปนั่นแหละครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเหมือนกัน แต่ตอนนั้นมันฉุกละหุกมาก ไม่มีใครทำอะไรได้ จนเขามานี่แหละครับ อ๋อ อย่างนี้แปลว่าเขาเข้ามาควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นเอาไว้ได้ทันสินะครับ แล้วเขาได้ทำร้ายป้าของคุณน้อยหรือเปล่าครับ พิธีกรรีบยิงคำถาม สายตาคู่นั้นแสดงถึงเจตนาอะไรบางอย่างแอบแฝง ตอนนั้นเขาก็เข้าไปแล้วก็ใช้เชือกมัดป้าผมเอาไว้ ไม่ให้แกอาละวาดครับ หลังจากนั้นแกก็สงบลง แล้วแกก็เรียกลูกหลานทุกคนเข้ามาสั่งเสีย ก่อนแกจะจากไปตอนประมาณตีสองเห็นจะได้ครับ น้ำเสียงในตอนท้ายแฝงแววเศร้าสร้อยอยู่หลายส่วน คุณป้าเสียชีวิตเลยเหรอครับ เฮ้ย สรุปว่าคุณป้าของคุณน้อยหลังจากเหตุการณ์นี้เสียเลยเหรอครับ พิธีกรพยายามถามย้ำถึงสองครั้ง ใช่ครับ น้อยตอบเบาๆก่อนก้มหน้าลงมองโต๊ะเบื้องหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะคุณน้อย ก่อนอื่นผมต้องแสดงความเสียใจกับคุณน้อยด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณป้าของคุณน้อยเสียแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก่อนหน้านี้ได้พาคุณป้าไปหาหมอแล้วไหมครับ เคยครับ หมอบอกว่าแกไม่ได้เป็นอะไรมาก มีอาการแค่ท้องอืดท้องเฟ้อธรรมดา แล้วก็อาจจะเป็นที่นอนติดเตียง เลยไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากเจอผู้คนตามประสาคนแก่เท่านั้นเองครับ พิธีกรพยักหน้าหงึกงัก แล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าคุณป้าเสียชีวิตจากพิธีกรรมไล่ผีนะครับ น้อยนิ่งไปครู่หนึ่ง ผมเองก็ไม่คิดว่าแกตายจากการไล่ปอบนะ ป้าผมอาจจะถึงคราวของแกแล้วก็ได้ครับ แล้วทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจกับเรื่องการจากไปของคุณป้าใช่ไหมครับ น้อยรีบส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว เออ ไม่มีครับ ไม่มี ผมขอถามเรื่องศพหน่อยนะครับ ตกลงตับไตไส้พุงหายไปตามที่เราเคยได้ยินจริงไหมครับ น้อยฝืนยิ้มออกมา ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะเราไม่ได้ให้หมอผ่าพิสูจน์ แต่เท่าที่ดูท้องแกก็แห้งๆไปนะครับ พิธีกรหนุ่มพยักหน้ารับก่อนถามอีกครั้ง แล้วสรุปได้ไหมครับว่าคนที่มาทีหลังนี่เป็นใคร ลูกศิษย์หมอธรรมหรือเปล่า น้อยจ้องหน้าพิธีกรก่อนตอบว่า ผมไม่รู้เหมือนกันครับ เขาบอกว่าเขาแค่มาช่วยครับ หลังจากเลิกกองเสร็จเรียบร้อย พิธีกรรีบเดินเข้ามาขอโทษขอโพยน้อยเป็นการส่วนตัว พร้อมกับบอกให้น้อยทำใจเรื่องป้า ซึ่งน้อยเองก็ยิ้มรับบอกกล่าวไม่ให้พิธีกรหนุ่มคิดมาก จากนั้นน้อยได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่เรื่องการรับค่าตอบแทนของการบันทึกเทปในวันนี้ ในห้องสัมภาษณ์ตอนนี้เริ่มร้างราผู้คนลงแล้ว พิธีกรชายกำลังหัวเราะชอบใจกับทีมงานบางส่วน ซึ่งต่างคนต่างสาละวนตระเตรียมข้าวของเพื่อกลับบ้าน ทั้งหมดต่างพากันพูดคุยถึงเรื่องราวที่เพิ่งจบลงไปเมื่อครู่อย่างออกรส พี่ต้น ผมว่าไอ้คนพวกนี้มันเพี้ยนๆนะป้ามันน่ะไม่ได้โดนปอบเปิบอะไรเข้าหรอก แม่งเป็นแบบโรคจิตประสาทอะไรประมาณนี้แหละ แทนที่จะพาไปหาหมอคนดันพาไปหาหมอผีซะได้ พิธีกรหนุ่มพูดปนตลก แหมโดมเอ้เรื่องพวกนี้นะ ตามบ้านนอกเขาก็ยังเชื่อกันอยู่นะ ไม่เชื่อลองถามไอ้เบนซ์สิ บ้านมันอยู่โซนนั้น เมื่อก่อนมันยังเคยมาเล่าให้พี่ฟังเลย ชายร่างท้วมผิวเข้มตอบยิ้มยิ้ม จริงดิ แล้วมึงเห็นเป็นตัวเลยมะเบนซ์ ชายอีกคนที่กำลังยกกระเป๋าใบใหญ่อย่างกินแรงหันมา เรื่องพวกนี้อย่าลบหลู่ดีกว่านะพี่ มันก็แล้วแต่พื้นที่นะ ผมโตมากับเรื่องพวกนี้ เห็นคลิปแล้วยังอดขนลุกไม่ได้เลย โดมยักไหล่ ก่อนนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของจิตประสาทมากกว่า ไอ้ผีปอบที่ว่ามันก็แค่คนป่วยอยากลุกมากินของสดนั่นแหละ เหมือนตอนป่วยเราอยากกินอะไร แต่ลุกไม่ไหวไง แต่มันมีจริงนะ คุณโดมไม่กลัวเหรอครับ เบ้นหันมาครางเสียงต่ำ ไร้สาระ สิ้นเสียงโครมไฟทุกดวงที่มีอยู่ก็ดับพรึบ ราวกับมีคนให้คิว เสียงคนที่กำลังเก็บข้าวของร้องอย่างตกใจ เฮ้ย ไฟดับได้ไงวะ ใครมีไฟฉายไหม มือถือล่ะ เปิดมือถือดิ ใครบางคนที่สติยังพอมีรีบร้องเตือน ไม่กี่นาทีต่อมาแสงสว่างก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เมื่อทุกคนหันมาดูความเรียบร้อย ก็ถึงกับกลั้นขำไม่อยู่ เมื่อเห็นพิธีกรคนเก่งหน้าเซียวกอดอยู่กับเบนซ์กลมราวกับคู่รัก พอรู้ตัวโดมก็รีบผละออกกระแอมในลำคอแก้เก้อ ผมรีบกลับก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เจอกันนะทุกคน โดมรีบพูดแก้เก้อบวกรอยยิ้มของทั้งหมด พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ดังไล่หลังพิธีกรหนุ่มที่รีบจ้ำอ้าวออกไปอย่างเสียอารมณ์ ขณะที่น้อยเดินออกมาทางด้านหลังของสตูดิโอ เพราะเขาจอดรถไว้ทางด้านนี้ ชายชุดดำท่าทางเหี้ยมเกรียมสองคน เดินตามมา น้อยหันกลับไปมองถึงกับใจหายวาบ เมื่อหนึ่งในสองบอกให้เขาหยุดเดิน เฮ้ย รอก่อน ลูกพี่กูอยากคุยด้วย น้อยรับรู้ได้ถึงอันตรายที่ตนเองไม่ควรเข้าไปยุ่ง เร็วกว่าความคิดเท้าทั้งสองก้าวทะยานใส่เกียร์หมาอย่างไม่คิดชีวิต ตอนนี้สิ่งที่น้อยคิดได้คือต้องพาตัวเองออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด น้อยพยายามวิ่งหาพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือใครก็ได้ ขอแค่มีคนตนเองอาจจะรอดจากการไล่ตามจากสองคนข้างหลัง เงินพวกมันต้องดักปล้นแน่ๆ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ พวกมันรู้ได้ยังไงกันนะว่าตนเองเพิ่งจะได้รับเงินจากการอัดรายการมา หรือจะเป็นทีมงาน คนดู คนร้ายที่รอคอยโอกาสอยู่แล้ว ความคิดน้อยเตลิดเปิดเปิงไปไกล พร้อมกับเสียงหัวใจที่รัวกระหน่ำราวกับรัวกรอง เสียงฝีเท้าที่กวดไล่ไปในซอยแคบ สตูดิโอแห่งนี้มันกว้างใหญ่เกินไปแล้ว น้อยวิ่งไม่รู้เหนือรู้ใต้ เงยหน้าอีกที เห็นคนยืนอยู่ไกลๆสองสามคน เมื่อหันไปมองไอ้โจรสองคนนั่นก็ไล่มาจนใกล้จะทันแล้ว ช่วยด้วยพี่ ช่วยด้วย มีคนจะปล้นผม น้อยตะโกนออกไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่คนข้างหน้ากลับยืนนิ่งราวกับเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของตนเอง พี่ครับช่วย ยังไม่ทันพูดจบหนึ่งในนั้นยกปืนขึ้นชี้มาหา น้อยถึงกับเข่าอ่อนล้มกลิ้งไปกับพื้น ในใจคิดว่าครั้งนี้ตนต้องตายแน่แล้ว พี่อาร์ตครับ ผมได้ตัวไอ้เจ้าของคลิปแล้วครับ ได้ครับ พูดจบหันไปสั่งคนที่เหลือจัดการลากน้อยขึ้นรถ โดยที่น้อยไม่มีการขัดขืนใดๆทั้งสิ้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ